สวัสดีครับแฟนคลับ เอฟ ซี ครับ
เจริญพร
พระมาแล้วเริ่มพรเป็น
นิมนต์นั่ง กับข้าวยังไม่เสร็จไม่เป็นไรไม่ต้องรีบเอาแต่น้ำมาก่อนน้ำมาถวายพระ ก็สิบสองสิบสอง สิบสองมี หลวงพ่อหลวงพ่อเนี่ยหลวงพ่อวัดหัว ของพี่วินัย ของพี่มหาภัยรัตน์ของพี่สมจิต เป็นสี่ วัดเออ โพ มหาสองเอ้ยมหาดอนมหาดอนหนึ่งแล้วก็อีกรูปมหาของ ของ มหา สำเร็จ อีกองค์เป็น
บ่มีหลอดให้เพิ่นบ่
หกวัดผมสาม เก้า เจริญพุทธมนต์อยู่ ไม่ต้องแก้วหรอกมาเลย ขวดนั่นแหละ ก็อย่าถ่ายตอนกระดกนะแก อย่าถ่ายตอนกระดก อย่าถ่ายตอนกระดกอย่าถ่ายตอนกระดกเดี๋ยวก็หาว่าพระไม่สำรวม อ้าวอุ๋งอิงทำไมไม่นอนนะลูก ว่า เจริญพรแม่ นึกว่านอนแล้วเออไม่นอน
แก้วซื้อมาอยู่เราไปไว้
สองใบ ไอ้ขวดนี้ครับ เอายกมาทั้งคู่ก่อน อันนี้เปิดเปิดเปิดล็อกนี่นะอาจารย์เบาะหลัง น้ำมนต์ ในนี้เบาโทน เป็นคน ไลฟ์อยู่บ้านเบาโทนเบาโทนแบ้น้อยเคยได้ยินในชื่อนี่แหละคนนี้แหละยูทูบเบอร์ นี่ก็ยูทูบเบอร์ นี่ก็ยูทูบเบอร์ ยูทูบเบอร์หมดเลย
นี่รถเด้ บ่แม่นอยู่ในรถ
ป้านางซื้อซองขาว
เอาเอาวางเอาวาง
วางไว้ก่อนยังค่อยไปเค้นทีเดียวก็ได้
เอาวางไว้ เอาวางไว้ เอาออกจากถาดแล้วก็วางไว้จัดไว้ นะ ไม่ไม่สวดมีแต่ตอนยะถาอย่างเดียว ไม่มีเจริญพุทธมนต์ให้พรอย่างเดียวมัดเหมือนนิมนต์พระมาเลี้ยงข้าวธรรมดานิมนต์เลี้ยงทหาร ไม่ได้เจริญพุทธมนต์ไม่มีอะไรหยิบวางไว้ก่อน เพื่อออกไปเอาไปกับพวกโยม
ใส่ใส่น้ำเลยไหมครับ
มีแล้วเอามาจากวัดแล้วทำไว้แล้ว
อ๋อมีแล้ว
เด้อ เด้อ ดังกว่าหลวงพ่ออีกนะโดนะออกออกตลอด ออก
<laughs>
YouTube ตลอด ครับ ออกมาอีก
ฝั่งนี้ก็ได้ครับ ครับ
เลื่อนไปไหมครับ อ๋อมันสองชุดใช่ป่ะก็เท่ากับเอาไว้ฝั่งนี้ มีมีอีกแล้ว เลื่อนมา เลื่อนนี้มานี่ เออมันจะได้นั่น จะได้วางเยอะๆ
ว่างว่างติดกันเลยมันจะได้ประเคนทีเดียว
อืม อันนี้ก็ได้
ครับ
เออ
ผลไม้ค่อยค่อยถวายที่หลังก็ได้ ปลาทูไหมปลาทูอะไรฟังคน
มันเหมือน มันเหมือนกันกับอันใหญ่
เออเดี๋ยวผมจัดให้
เออมันเหมือนกันก็
ครับ สลับไป
สองชุด ใช่ อันนี้มีแล้ว อันนี้ไปนู่น
อ๋อ
อันนี้มีแล้วฝั่งนี้ฝั่งนู้น
ครับผมอันนี้
อันนี้อันนี้ไปนู่น นั่นแหละมันเป็นสองชุด
อ่ามันจะได้เป็นเศษส่วนของมันเอาไว้นี่ไว้นี่
อีกชุดหนึ่งเอามาอีกชุดหนึ่ง
พอแล้ว พอแล้ว สองสุดจำนี่แหละ ตักเขาเลยปะเนี่ย เดี๋ยวต้องคอยไปเทียบทีเดียวนะครับ
เอาเอาวางไว้ก่อน
วางเนาะ เดี๋ยวหลวงหลวงพ่อค่อยขยับเอาเองเนาะ
เอาเอาช้อนกลางด้วยนะ
ครับ แม่แม่เอาช้อนกลางมาเนี่ย
ช้อนกลางมาเยอะ
ช้อนกลาง สองสาม
ๆเวลาไปถวายให้เพิ่น เอาเอาเอาวางไว้ก็ได้เดี๋ยวแบ่งกันเองวางไว้
ลบลบ
เอาเอาจานข้าวไม่หน่อยถือจานข้าว ถือจานข้าว น้องอิงถือปลาทูลูก ถือปลาทู ถือปลาทู เอาแม่แม่ทั้งหลาย ใครจะถืออะไรเชิญ
เอา ถือผักจะได้
อ้าวถือ
มั่งมี
มั่งมีร่ำรวย
เวลาที่แก้วไปเดี๋ยว
ได้ได้ได้
เอา
อ่าเดี๋ยวแก้วแก้ว
ถือแก้ว
ไหนพ่อเอกอะ
ไปไหมให้พ่อเอกพ่อเอกมา ไปถือ
นี่เลยพ่อเอก
บักอื้อ
เงินทองเนี่ย
นี่แหละฟักทอง
พร้อมแล้วนะโมสามจบพร้อมการกล่าวคำถวายภัตตาหาร ถวายอิมานิ
อิมานิมะยังพันเต
ภัตตา
ภัตตานิ สะปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ
โอ
โอโนชยามะสาธุพันเตภิกขุสังโฆ อิมานิภัตตานิ สะปริวารานิปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆตังหิตายะสุขายะข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายซึ่งภัตตาหารกับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ขอขอถวายแด่พระสงฆ์
ขอถวายแด่พระสงฆ์
ขอนิมนต์พระ
ขอนิมนต์พระสงฆ์จงรับ
ภัตตาหาร
ภัตตาหารกับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของ
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อ
เพื่อประโยชน์
เพื่อความ
เพื่อความสุข
เพื่อความ
เพื่อความเจริญ แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ซึ่งมีคุณบิดามารดา
ซึ่งมีคุณบิดามารดา
เป็นต้นด้วย
เป็นต้นด้วย
ตลอดกาล
ตลอดกาล
สาธุสาธุสาธุ
อ้าวทีนี้วาง พระจะจับจัดโต๊ะ อ้าววางวางเลยวางให้ชิด พ่อเอกจับทุกอย่างจับยกยกยก ยกกับข้าวยกกับข้าวจับจับข้าว ให้มันชิดกันไปจะได้ทีเดียวเอาเอาไม่หน่อยว่างไม่หน่อยว่าง ว่าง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  รับมาไม่หน่อยไม่หน่อยรับจากลูกๆมารับจากมารับมารับมา รับมาเลื่อนมาใส่ตรงช่องว่างของโต๊ะ
ของหวานเอาไว้ก่อนครับ ของหวานกับผลไม้เอาไว้ก่อนก็ได้ ถวายที่หลังก็ได้ ถวายอีกรอบก็ได้ ของหวานกับผลไม้
เอาเลยลูก
เอาเลยถือมาพี่น้องถวายมาอีก
เอา เอาวางมา สาธุ อ้าวเดี๋ยวพระฉันเสร็จแล้วเดี๋ยวพระจะสวดกรวดน้ำให้พรค่อยรับพรจากพระตอนนี้พวกโยมถวายพระเสร็จแล้วพระจะดำเนินการฉัน นิมนต์ ฉันได้เลยค่อยยะถา
ไป เอาไปเอกหกแล้ว เอาวันนี้เฮา นิมนต์หลบครับ เพราะว่าพระสิสันแล้วเพิ่นอ้ายคำเขา เอาโอเคครับ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับ
ท้ายคลิปนี้ครับพ่อโจกับอุ๋งอิงอยากขอฝากลำเพลินออนไลน์ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เสด็จปีนี้ยันปีนาครับเข้ากลุ่มได้เลยครับพี่น้องครับเก้าวันเก้าคืนราคา
เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับพี่น้องครับศิลปินรับเชิญก็มี
พี่แม่นมานี่วัน
พี่แม่นมานิวันสีมายอนวันวันใส่จุดเพชรฟอน
ก่อนหวานหวานค่ะพี่น้อง
พระเอกอินซี่อีสานเก่าครับพี่น้องครับพี่แม่นมานิวันครับตอนนี้ยังหนึ่งมาแรงนะครับยังเป็นศิลปินหนึ่งมาแรงในประเทศไทยในตอนนี้เลยนะครับโคเวอร์ยืนนี่มันเขายืนมองไม่น้องกับอีกคนหนึ่งครับ
ลุงเพชรละกาแม่เดือนเพ็ญอำนวยพรค่ะ
อีกผู้หนึ่งครับพี่เวสรัตน์ งวดที่แล้วเป็นว่าใส่สุดเพชรงวดนี้พอสีมาเห็นอย่างในพี่น้องเมืองครับแล้วก็อีกคนครับเดือนเพ็ญอำนวยพรมืออ่อนๆฟอนหวานๆ
พรหวานหวานฟังเพลงฟังลำเพลินไปน้ำกันค่ะ
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับพี่น้องครับถ้ามือใดบ่มีศิลปินรับเชิญราคา
ต้อนรับปีใหม่ค่ะ หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทค่ะ
หนึ่งร้อยสิบเก้าบา
หนึ่งร้อย
ท
สิบเก้าบาท
หยอกหยอกราคาหนึ่งร้อยสิบเก้าบาทนะครับวันไหนที่ไม่มีศิลปินรับเชิญวันไหนที่มีรับเชิญก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาท
หนึ่งร้อย ยี่สิบ เก้า
นานซื้อบัตรจองตั๋วได้ที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจ
เพชรบ้านแพง
เงื่อนไขเดิมบัญชีเดิมครับขอกำลังใจเด้อพี่น้องครับ
แต่ก็อย่าลืมนะคะพี่น้องวันที่ยี่สิบหกปล่อยเพลงน้องอุ๋งอิงลำเพลินโอ้ยน้องอุ๋งอิงลำเพลินเอาเชียวไปใส่น้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงกับผลงานเพลง ยืนหนึ่งแม่เขายืนเมาแม่น้องค่ะ ฝากติดตามเด้อค่ะ แล้วก็ฝากเชียร์แล้วก็ฝากดันให้หลาเด้อ
วันที่สี่เพลงพิวัตร เอาบอแฟนสิเป็นให้วันที่ยี่สิบหกอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงแต่ว่าพี่น้องครับแล้วก็เราจะโชว์ใหม่ปรับโชว์ใหม่สามเพลงรวดนี่ปรับแล้วเพลงอุ๋งอิงอีก ยืนนึงไม่เขายืนมองไม่น้องรวมหมดเป็นสี่เพลงหมดเลยครับช่วงคอนเสิร์ต อ่าทั้งช่วงคอนเสิร์ตทั้งช่วงอุ๋งอิงอีกรีบเข้ากลุ่มได้เลยครับพร้อมกับศิลปินรับเชิญอีกโอ้โหงานนี้สุดคุ้มสอดแจ้งแทบทุกขึ้นเลยครับซื้อบัตรจองตั๋วได้ที่สาวน้อยเพชรแพงแฟนเพจอย่าลืมเข้ากลุ่มครับเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเหมาเหมาไปเลยครับ
ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆเรื่องราวดีๆทางช่องซีบีท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆครับ นี่นี่เลยครับ คลิปดีๆที่จะนำเสนอแฟนคลับ เอฟ ซี อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ